ครับตามติดชีวิตพอสวันนี้เรามาดูน้องพอสกินพิซซ่าในวันเกิดพ่อมีพี่ๆเป็นพยานนะครับ ก็มี
มีตามติดชีวิตด้วย
นาเบน นะฮะนาแอมแล้วก็นานุกนะครับ ก็ลงในคลิปวันนี้เลย ฮะ
กล้องวงจรปิดเลย
นี่ก็โฆษณาให้กับกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่บ้านมีกล้องวงจรปิด
กรสิงห์กล้องวงจรปิด <laughs> ยังไม่ตั้งชื่ออ่ะพอส Happy Birthday เลย ไม่รู้ฮะรอกินอย่างเดียวตอนนี้
เสร็จแล้วจ้า มาแล้วจ้า มา
วันนี้ใส่เทียนกี่เล่มฮะ
อาจารย์
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ เพราะว่า เด็กๆก็มาทำงานด้วยบ้านนาเบนนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวลงวันเสาร์นี้นะครับ ก็เตรียมดูเลยเจ้าของบ้าน
นี่เจ้าของบ้านนะคะติดเน็ตนะคะติดเน็ตนะคะ
เอาโฆษณาเลยครับผม โฆษณาผ่านช่องทางได้
มา Happy Birthday ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวนะถ่าย <laughs> คนถ่ายนี่อ่ะ
พี่นุกมาพี่นุก
มาค่ะคุณนุ๊ก
เฮ้ยอะไรเนี่ยหยิบกุ้งกินแล้วเนี่ยดูดิ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยตัวกินกุ้ง
ไม่เป็นไร
มา
ครับแล้วก็
อ่ะกินเสร็จแล้ววางที่เดิมจ้า
อุ้ยน่ากินน่ะถาดเนี้ย
เอามา Happy birthday
Birthday to you เจ้าของวันเกิดยืนถ่ายวิดีโอ
Happy birthday to you มาเร็วลูก
Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you
you
เอ
เจ้าของเกิดถ่ายคลิปเอง
ขอให้ได้ฮะ
เป่าเองร้องเอง
เจ้าของวันเกิดถ่ายคลิปเองจ้า
ขอเองเลย
ไปแล้ว
เอาเป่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 า
ขอให้เรียนจบและได้รองศาสตราจารย์ครับผม
เป่าเป่าพอดเป่าลูก
เร็วๆสาธุน้องแอมด้วย
ขอให้พี่เรียนจบโดยเร็ววันนะคะสาธุ
สาธุ ขอให้น้องแอมได้ลูกสาวลูกชายแล้วเป็นรอสอเร็วๆนะครับ
สาธุหมดจังหวะนี้
ขอให้เบ้นจบเร็วๆสาธุ
สา ธุ
ขอให้นกเป็นเจ้าของกิจการ <laughs> สาธุรวยอะไร
สวย
กาแฟขี้
ฮะ
อะไรนะฮะ
มาดูวัวค่ะร้านกาแฟ
กาแฟขี้วัว กาแฟขี้ควาย อันนี้ของจริงนะเราเป็น
เอาเป่าเค้กค่ะ
เด็กๆมา Day to
Birthday to you
you ในวิดีโอจะไม่มีหน้า
โอเคค่ะ
คนถ่ายนะ
ในวิดีโอไม่มีหน้าตัวเอง
ในวิดีโอจะไม่มีหน้าเจ้าของวันเกิดนะคะ
คือในวิดีโอจะไม่มีหน้าผมเพราะเป็นคนถ่าย
น่าสงสารเลยวะ
เอาเป่าเป่า
เป่าค่ะอธิษฐานแล้วก็เป่าค่ะ
สาธุ
พอเป็นจะได้กินกุ้งแล้ว
เพราะว่าเราจะกินกุ้งแล้วจ้ะ
เย้ มากินก่อน
ฐานนั้นคือน้ำลายน้องพอสเต็มๆนะฮะ
อ้ามเร็ว
พอสหันมาเยี่ยมหน่อยหันมาเยี่ยมหน่อยยิ้มหวานด้วย
มาลูกมาเอา
ยิ้มหันมาเยี่ยมหน่อย
เราต้องกิน
พอส
เพราะว่ามันเยอะมาก
พอสตามติดชีวิตพอสต้องหันมาเยี่ยมหน่อย
มากันเยอะอะเห็นกันเป็นบอกประมาณ 5 คนพวกเรา
เยี่ยมหน่อยเร็วๆเยี่ยมหน่อย เยี่ยมหน่อย
ใช่ไหม
โอ้อ่ะ
เออ
จบฮะ
4 5
เบนจะโฆษณาอะไรไหมฮะจะปิดคลิปแล้วฮะ
จะปิดคลิปแล้วนะคะ
ปิดจริงๆฮะโฆษณาไหมฮะ
ไม่มีครับผม
โอเคฮะเด็กๆจะพูดอะไรไหมฮะ
ไม่ค่ะจ๊ะ
ขอให้ได้เอทุกคนนะครับทุกท่านสาธุ
พออยากในรถพอจับ
เอาหอยให้เป็นเอาหยิบหอยไป
ผมจะ
มามามา
โอเคครับสวัสดีครับพอบ๊ายบายหน่อยเราปิดคลิปแล้วเร็วเย้ยิ้มหวานด้วย โอเค